คุณผู้ชมคะสลับมาติดตามเรื่องราวดีๆจากทาง MEA กันบ้างนะคะ จัดอบรมการติดตั้ง อี วี Charger แบบ Normal แก่ช่างไฟฟ้ามืออาชีพ เพื่อรองรับแนวโน้มการใช้งานยานยนต์ไฟฟ้าในอนาคตอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยค่ะ ติดตามได้จากรายงานเลยค่ะ
นางสาวผ่องพรรณ กัลลประวิทย์ผู้ช่วยผู้ว่าการไฟฟ้านครหลวงหรือ MEA เป็นประธานพิธีเปิดอบรมหลักสูตรการติดตั้ง อี วี Charger แบบ Normal ให้แก่ช่างไฟฟ้ามืออาชีพ ภายใต้โครงการสร้างความปลอดภัยจากระบบไฟฟ้า และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สอง รุ่น เมื่อวันที่ สองถึงสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ ห้องเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีที่ทำการเพลินจิต โดยหลักสูตรการติดตั้ง อี วี Charger แบบ Normal ดังกล่าว จัดขึ้นเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้าและการอัดประจุไฟฟ้ารวมถึงกฎหมายมาตรฐานและข้อกำหนดต่างๆที่เกี่ยวข้องในการติดตั้งเครื่องอัดประจุไฟฟ้าให้มีประสิทธิภาพและปลอดภัยเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับช่างไฟฟ้าที่ผ่านการอบรมและได้รับหนังสือรับรองความรู้ความสามารถตามมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติสาขาช่างสายไฟฟ้าภายในอาคารระดับหนึ่งจาก MEA รวมถึงเตรียมให้บริการด้านไฟฟ้าแบบครบวงจรผ่านแอปพลิเคชัน MEA eFix อีกทั้งเป็นเครือข่ายตัวแทน MEA ในการให้บริการประชาชนภายในที่พักอาศัยพื้นที่กรุงเทพมหานครนนทบุรีและสมุทรปราการ
ที่มาของโครงการนี้ครับเราต้องการเพิ่มศักยภาพของช่างไฟฟ้ามืออาชีพที่เขามีใบรับรองช่างไฟฟ้าภายในอาคารระดับหนึ่งเนี่ยให้มีความสามารถในการติดตั้ง charger แบบ normal นะครับเพื่อเพิ่มศักยภาพให้เขาแล้วก็ให้เขาสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นนะจากโครงการนี้ครับประโยชน์ของผู้ที่เข้ารับการอบรมเนี่ยก็จะมีความรู้ความสามารถในการติดตั้ง charger แบบ normal นะครับซึ่งการติดตั้ง charger แบบ normal เนี่ยก็จะเป็นที่นิยมแพร่หลายหลังจากที่มีการใช้รถยนต์ไฟฟ้าในบ้านเรามากยิ่งขึ้นนะครับช่างไฟฟ้าเขาก็จะมีความรู้ความสามารถในการติดตั้ง charger นะครับการต่อยอดโครงการเนี่ยคือช่างไฟฟ้าพวกนี้เขาจะมีความรู้ในการติดตั้งเดินสายอยู่แล้วนะครับมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับในการติดตั้ง charger ที่จะเป็นประโยชน์ในอนาคตหรือว่ามีการใช้งานมากขึ้นนะครับ